ธรรมทูตกรรม เมื่อทำตติยสังคายนาสำเร็จแล้ว พระโมคคัลลีบุตรทราบโดยอนาคตังสยานว่าภายภาคหน้า พระพุทธศาสนาจะหารุ่งเรืองอยู่ในชมพูทวีปไม่ แต่จะไปตั้งมั่นรุ่งโรจน์อยู่ณประเทศแว่นแคว้นอื่นๆ จึงขอพระบรมราชานุภาพของพระอโศกอุปถัมภ์ จัดส่งสมณทูตให้นำพระพุทธศาสนาไปสั่งสอนนานาประเทศ และแว่นแคว้นอื่นๆ รายนามสมณทูตที่ปรากฏในปกรณ์บาลีมีดังนี้ หนึ่ง คณะมัชฌติกะไปเผยแผ่พระศาสนาณแคว้นกาศมีระ และคันธาระ ปัจจุบันได้แก่แผ่นดินแถบตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย กินเข้าไปจนถึงบางส่วนของอัฟกานิสถาน สอง คณะพระมหาเทวะไปเผยแผ่พระศาสนาณแคว้นมหิตมณฑล ปัจจุบันได้แก่แคว้นไมซอร์ และดินแดนแถบลุ่มน้ำโคทาวารีอยู่ทางใต้ของอินเดีย สาม คณะพระรักขิตะไปเผยแผ่พระศาสนาณ วันนวาสีประเทศ ได้แก่แว่นแคว้นกานาราเหนือทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย ในมหาวังสะว่าครั้งนั้น มีวัดทางพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นณดินแดนนั้นถึงห้าร้อยอาราม สี่ คณะพระธรรมรักขิต ท่านผู้นี้เป็นฝรั่งชาติกรีก และดูเหมือนจะเป็นฝรั่งคนแรก ที่บวชในพระพุทธศาสนา ได้ไปเผยแผ่พระศาสนาณ อปรันตกะชนบท มีผู้สันนิษฐานว่าจะเป็นแถวชายทะเลเหนือ เมืองบอมเบย์ในปัจจุบัน ห้า คณะพระมหาธรรมรักขิต ได้ไปเผยแผ่พระศาสนาณแคว้นมหาราช ปัจจุบันเป็นดินแดนแถบตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากเมืองบอมเบย์ หก คณะพระมหารักขิตไปเผยแผ่พระศาสนาณโยนกประเทศได้แก่ แว่นแคว้นของพวกฝรั่งชาติกรีกในทวีปอาเซียตอนกลางเหนือประเทศอิหร่าน ต่อขึ้นไปจนถึงเตอร์กีสถาน เจ็ด คณะพระชิมะและพระมหาเถระอีกสี่รูปคือ พระภัสสะประโคตะหนึ่ง พระมูลกะเทวะหนึ่ง พระทุนทพิสระหนึ่ง และพระเทวะหนึ่ง รวมห้ารูป ไปเผยแผ่พระศาสนาณแคว้นดินแดนแถบภูเขาหิมาลัย แปด คณะพระโสนะและพระอุตระ ไปเผยแผ่พระศาสนาณดินแดนสุวรรณภูมิ สำหรับสุวรรณภูมินี้นักโบราณคดีแตกมติเป็นสี่พวก คือพวกหนึ่งว่าได้แก่แว่นแคว้นเล็กๆในประเทศอินเดีย ฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้พวกหนึ่งว่าได้แก่หมู่เกาะชวา สุมาตรา พวกหนึ่งว่าได้แก่ตอนใต้ของประเทศพม่า และพวกหนึ่งว่าได้แก่ดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้ของประเทศไทย มติของสองพวกหลังนี้มีมากกว่าเพื่อน แต่ปัจจุบันดูเหมือนน้ำหนักจะเอนมาทางสุวรรณภูมิ คือตอนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาภาคใต้มาก เก้า คณะพระมหินทระไปเผยแผ่พระศาสนาณเกาะลังกา ในรัชสมัยพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ เจ้าแผ่นดินลังกาเสวยราช และพระมหินทระชักนำให้พระเจ้าเทวานัมมิตติสสะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสำเร็จ ปักหลักของพระศาสนาได้มั่นคงณประเทศนั้นสืบมาจนทุกวันนี้ หนึ่ง ปัญหาเรื่องพระเถระ สำหรับปัญหาเรื่องพระเถระยุคพระเจ้าอโศกนั้น ข้าพเจ้าสันนิษฐานว่า พระเจ้าอโศกมิได้นับถือเคารพพระเถระรูปใดรูปหนึ่งเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเช่นในมหาวังสะหรืออโศกอวทานเขียนไว้เลย พระโมคคัลลีบุตรติสสะก็ดี พระอุปคุปก็ดี ล้วนเป็นบุคคลที่มีชีวิตจริง และเป็นผู้ซึ่งพระเจ้าอโศกยกย่องนับถือ แต่ไฉนมหาวังสะจึงไม่ให้เกียรติหรือกล่าวถึงพระอุปคุตเล่า ข้าพเจ้าขอตอบว่า พระอุปคุปจะต้องเป็นคณาจารย์องค์สำคัญรูปหนึ่งของนิกายสรวาติวาทิน เพราะอโศกอวทานเป็นปกรณ์ที่เขียนกันโดยคันถรจนาอาจารย์ของนิกายนี้ ฉะนั้นธุระอะไรที่มหาวังสะอันเป็นรจนาฝ่ายเถรวาทิน จะไปยกย่องคณาจารย์นิกายอื่นซึ่งเป็นคู่แข่งของตน ในทำนองเดียวกัน อโศกอวทานก็ไม่ยอมแย้มพรายถึงเรื่องราวของพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเลย โดยเหตุผลดุจเดียวกันว่า เพราะพระโมคคัลลีบุตรท่านเป็นคณาจารย์ฝ่ายนิกายเถรวาทินอย่างไรก็ตาม ในมหาวังสะดูเหมือนจะแย้มแย้ม อะไรไว้หน่อยหนึ่งก็คือ เรื่องพระอินทคุตเป็นแม่งานคอยคุมสร้างอโศการาม พระอินทคุตรูปนี้ข้าพเจ้าปรารถนาจะกล่าวว่าแท้จริงก็คือพระอุปคุตนั่นเอง ในสมัยพระเจ้าอโศกนิกายของพระพุทธศาสนาทุกๆนิกายจะต้องได้รับพระบรมราชูปถัมภ์เท่าเทียมกัน เพราะแม้แต่พาหิระลัทธิเช่นพราหมณ์ และเช่นพระองค์ก็ยังได้รับความคุ้มครอง แต่แน่นอนล่ะการโต้เถียงอภิปรายปัญหาหลักธรรมอันต่างนิกายต่างทัศนะ ย่อมจะต้องเกิดขึ้นโดยไม่ต้องกังขา และนั่นแหละเป็นผลให้คัมภีร์ประเภทที่เรียกว่าศาสตร์ได้อุบัติขึ้น และก็ปรากฏว่าพระโมคคัลลีบุตรได้รจนาคัมภีร์ประเภทนี้เล่มหนึ่งคือ กถาวัตถุ เพื่อโต้แย้งกับนิกายพระพุทธศาสนาอื่นๆและเพื่อรักษาพระพุทธมติอันบริสุทธิ์ไว้ ทั้งมหาวังสะและอโศกอวทานต่างพยายามจะแสดงว่าพระเจ้าอโศกเป็นผู้ฝักใฝ่เลื่อมใสในนิกายของตน จนบางครั้งถึงกับตัดทอนข้อเท็จจริงบางอย่างออกเสีย เพราะดีที่เราได้หลักฐานจากศิลาจารึกมิฉะนั้นก็คงยุ่งพิลึกในการวินิจฉัยปัญหาเหล่านี้ ส่วนเรื่องพระอนุชาของพระเจ้าอโศก ซึ่งบาลีเรียกว่าติสสะ และฝ่ายสันสกฤตเรียกว่าวีตโศกนั้น ต้องเป็นเรื่องจริงที่เชื่อถือได้ เพราะกล่าวพ้องต้องกันทั้งสองฝ่าย สำหรับเรื่องพระมหินทระและพระสังฆมิตาเถรีนั้น มีผู้ไม่ยอมรับรองว่าเป็นเรื่องจริง ในจดหมายเหตุของสมณะเฮียงจังกล่าวถึงพระมหินทระว่า เป็นพระอนุชาองค์หนึ่งของพระเจ้าอโศก เป็นผู้นำพระพุทธศาสนาไปสู่ลังกา ซึ่งเป็นหลักฐานข้อหนึ่งว่า อย่างไรเสียพระมหินทระจะต้องมีชีวิตอยู่จริง เป็นเรื่องที่รู้กันโดยทั่วไป ในหมู่พุทธศาสนิกชนแต่โบราณ จนสมณะเฮียงจังจดไว้เป็นหลักฐาน ส่วนที่ว่าเป็นพระอนุชาหรือพระโอรสนั้น ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่สำคัญ และการที่ไม่ปรากฏชื่อของพระมหินทระในอโศกอวทาน ก็เป็นเรื่องธุระไม่ใช่ของฝ่ายสารวาสติวาทิน อีกเช่นกัน ที่จะไปบันทึกประวัติท่านผู้เป็นกำลังสำคัญของการแผ่ขยายตัวแห่งนิกายเถรวาทินสู่ประเทศลังกา จึงเหลือปัญหาใหญ่ข้อสำคัญอีกสองข้อคือเรื่องธรรมตติยสังคายนา และเรื่องธรรมทูตกรรม ที่เราจะต้องวินิจฉัยให้เด็ดขาด หนึ่ง ปัญหาเรื่องตติยสังคายนา สำหรับเรื่องตติยสังคายนาตามที่มหาวังสะว่า เกิดขึ้นหลังจากการชำระสะสางพวกเดียรถีปลอมพวกนั้น ข้าพเจ้าเข้าใจว่าพวกเดียรถีตามวาทะของพวกลังกา แท้จริงคือบรรดาคณะสงฆ์นิกายอื่นๆมีนิกายมหาสังคิตะเป็นต้น และนักประวัติศาสตร์ส่วนมากทางตะวันตก เขาก็เข้าใจอย่างนั้นมันไม่น่าจะเป็นเหตุผลได้เลย ในข้อที่พระพุทธศาสนากำลังรุ่งโรจน์ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ มีพระเถรานุเถระผู้นำปฏิบัติธรรม และมีธรรมมหาอมาตย์คอยสอดส่องให้ความพิทักษ์ แล้วปล่อยให้เกิดมีคนปลอมบวชตั้งหกหมื่นคน โดยที่ทางบ้านเมืองหรือทางคณะสงฆ์ ไม่สามารถที่จะหาทางป้องกันได้ หรือกำจัดได้ถึงเจ็ดปี ดูเป็นธรรมดาของนักแต่งปกรณ์ลังกาเสียจริงๆ ที่ชอบเขียนคณะสงฆ์ฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นอธรรมวาทีบ้าง เป็นเดียรถีบ้าง เป็นอรัชชีบ้าง หลักฐานข้อสำคัญข้อหนึ่งคือเหตุผลที่มหาวังสะให้ไว้ว่า เพราะลาภสักการะเกิดขึ้นในหมู่สงฆ์มาก ทำให้พวกพาหิระลัทธิอดอยากขาดแคลน ถึงต้องลักเพศปลอมบวชเป็นภิกษุ ก็ช่างขัดกับข้อความในศิลาจารึกของพระเจ้าอโศก ซึ่งแสดงว่ามีพวกพราหมณ์ พาหิระลัทธิได้รับความคุ้มครองอุปการะ และเคารพจากพระองค์ดุจกัน ตลอดถึงศิลาจารึกถึงความอุดมสมบูรณ์และสันติสุขต่างๆ ซึ่งพระเจ้าอโศกอำนวยให้แก่นิกรชน จนกระทั่งสัตว์เดรัจฉานเดียรถีจำนวนหกหมื่นรูปในปกรณ์บาลี จึงเป็นคณะสงฆ์ฝ่ายตรงกันข้ามไม่ต้องสงสัยมีความจริงอยู่ในเรื่องคณะสงฆ์ในรัชสมัยของพระองค์ไม่ปรองดองกัน ทั้งนี้เพราะต่างนิกายต่างทัศนะ ดังได้กล่าวมาแล้วและพระองค์ก็ทรงขอร้องให้สามัคคีปรองดองกันทุกฝ่าย ตลอดจนมีพระราชกำหนดลงโทษแก่ผู้ที่ทำให้สงฆ์แตกแยก ดังจารึกที่สารนาถกล่าวว่า เทวนัมปิเยปิยทัสสิลาชาเอลปาตลิปูเตเยเกนปิ สังเคเพตเวเอจุงโข ภิกขุวาสังเคภากาติเสโอทาตานิทุสานิสังคังปาเยยิอนาวสาเสอวาสิยิยัง เวหังอิยังสาสเนภิกขุสังฆะภิกขุนีสังคสิวิมนะปยิตะวิเย แปลว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปิยทัสสี ผู้เป็นที่รักแห่งทวยเทพมีรับสั่งว่า ใครๆก็ตามไม่พึงทำสงฆ์ให้แยกแตกกัน ถ้ามีภิกษุใดก็ดี ภิกษุณีใดก็ดี ยังสังฆเพศให้เกิดขึ้นจงสึกเสียจากสมณเพศ นุ่งห่มสีขาว คือให้เป็นอุบาสกอุบาสิกา และไปอยู่ยังสถานที่อื่น ซึ่งไม่ใช่อาวาสของสงฆ์ พระราชดำรัสนี้ได้ประกาศแก่คณะภิกษุและภิกษุณีทั้งปวง นอกจากนี้ยังจารึกในลักษณะคล้ายคลึงกัน เกี่ยวกับกำหนดโทษของการทำสังฆเพศ ยังมีที่โกสัมพีและสันจิอีก จึงพอเป็นหลักฐานแสดงว่า สังฆมณฑลสมัยนั้นไม่ปกติ มีการแตกความสามัคคีกัน และข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระเจ้าอโศกห้ามปรามกำจัดเฉพาะผู้ที่ก่อเรื่องสังฆเพศเท่านั้น มิได้ขัดขวางห้ามปรามไปถึงส่วนรวม แต่ละนิกาย จะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีนิกายใดก็ตาม ถ้าทำเรื่องให้สงฆ์แตกทั้งนิกายของตน หรือนิกายอื่นแตกกัน เป็นต้องถูกพระราชกำหนดให้สึกจากสมณเพศ ในมหาวังสะไปขยายว่า สึกภิกษุลักเพศตั้งหกหมื่นรูป อันหนึ่ง ตติยสังคายนาเป็นเรื่องมีจริง แต่เป็นการกระทำเฉพาะของคณะสงฆ์ฝ่ายเถรวาทิน ซึ่งณบัดนั้นได้มีชื่อหมายเรียกว่า วิภัชวาทิน พระเจ้าอโศกทรงอุปถัมภ์ และข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระองค์ก็พร้อมที่จะอุปถัมภ์การสังคายนาของนิกายอื่น หากปรากฏว่านิกายนั้นๆจัดทำสังคายนาขึ้นบ้าง ตติยสังคายนาจึงเป็นการซักซ้อมตกลง และชำระตรวจสอบหลักพระธรรมวินัย ของคณะสงฆ์ฝ่ายเถรวาทินให้แน่ชัดลงไปอีกเท่านั้น สอง ปัญหาเรื่องธรรมทูตกรรม แม้ในศิลาจารึกไม่ได้กล่าวถึงสมณทูต แต่ก็เชื่อได้แน่นอนว่างานธรรมทูตได้ขยับขยายไปโดยกว้างขวาง ในรัชสมัยของพระเจ้าอโศก และอาจจะเป็นได้ว่าจารึกศิลาเรื่องสมณทูตถูกทำลายไป จึงไม่ปรากฏหลักฐานถึงบัดนี้ เพราะหลักศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกมีมากกว่าเท่าที่ปรากฏอยู่หลายเท่านัก หลักเหล่านี้บางหลักก็พังทลายไปเพราะธรรมชาติ แต่บางหลักถูกโค่นทำลายด้วยฝีมือของมนุษย์ โชคดีที่นายคันนิงแฮมโบราณคดีได้ไปค้นพบหลักฐานที่สถูปเมือง พิลสา ใกล้สันจิมีผอบบรรจุอธิธาตุจารึกว่า สปุริต กาสะปโคตสะ เหมวตาจริยสะแปลว่าพระเถระเจ้า กาสัปยโคต ผู้เป็นครูแห่งชาวหิมวัตยังพบจารึกอีกว่า สปุริสะ มัชชิมสะ เหล่านี้ตรงกันกับข้อความในมหาวังสะซึ่งกล่าวว่า คณะสมณทูตได้ไปเผยแผ่พระศาสนาณประเทศหิมพานต์ มีพระมัชฌิมะเป็นหัวหน้าพร้อมด้วยพระเถระอีกสี่รูป มีพระกัสสปะโคตะหรือ พระกายสะปะโคต หนึ่งในจำนวนสี่รูปด้วย นับว่าพระพุทธศาสนาได้แพร่หลายไปสู่นานาประเทศด้วยอานุภาพ ของพระเจ้าอโศกและความเลิศแห่งพระพุทธธรรม นอกจากแคว้นในประเทศอินเดียและทางแหลมอินโดจีนแล้ว ครั้งนั้นพระพุทธศาสนาแพร่หลายเข้าไป จนถึงประเทศอียิปต์ และดินแดนของแอฟริกาเหนือ แล้วข้ามทะเลไปแพร่หลายในประเทศกรีก ในทวีปยุโรปอีกด้วย ประเทศเหล่านี้คือ อาณาจักรสิเรีย มีเจ้าผู้ครองนครคือพระเจ้าแอนติโอโครสที่สองเรียกเป็นภาษาบาลีว่าอันติโยคะหนึ่ง ประเทศอียิปต์ในแอฟริกา มีเจ้าผู้ครองคือพระเจ้าปโตเรเม เรียกในภาษาบาลีว่าตุระมายะหนึ่ง แคว้นมาซิโดเนียน ตอนเหนือของประเทศกรีก มีเจ้าผู้ครอง คือพระเจ้าอันติโกนเรียกในภาษาบาลีว่าอันติเกนะหนึ่ง ประเทศเอปุรุตคือประเทศกรีกทุกวันนี้เจ้าผู้ครองคือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ มิใช่องค์ที่มาตีอินเดีย เรียกในภาษาบาลีว่าอลิกสุนทระหนึ่ง และแคว้นไอรีนหรืออติโปริ อยู่ทางตะวันตกต่อประเทศอียิปต์ เจ้าผู้ครองคือพระเจ้ามาคัส เรียกในภาษาบาลีว่ามะคะหนึ่ง ประเทศดังกล่าวนี้ได้รับพุทธศาสนาในครั้งนั้นด้วยกัน และด้วยอิทธิพลของพระพุทธศาสนาได้ก่อกำเนิดลัทธิปรัชญาแบบใหม่ อีกชนิดหนึ่งให้ชาวกรีกคือลัทธิสโตอิส ในปีพุทธศักราช สามร้อยสามสิบ ผู้ตั้งลัทธิเป็นชาวเอเธนส์ชื่อเซโน เขานำเอาหลักธรรมจากพระพุทธศาสนาสั่งสอนในรูปลัทธิใหม่ว่า สุขทุกข์ของมนุษย์เราอยู่ที่การปรับปรุงจิตใจและการงานของมนุษย์แต่ละคน มิได้อยู่ที่พระเจ้า ถ้าหากว่าเราปรับปรุงใจให้เข้มแข็งไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม และสามารถปรงตกในความอนิจจังของสังขารธรรมโดยให้เห็นเป็นธรรมดา แล้วจะมีความสุข ลัทธิสโตอิสแพร่หลาย ขยายออกไปถึงประเทศโรมัน และอีกสามร้อยปีต่อมาโรมันก็มีจักรพรรดินักคิดซึ่งได้สาธยายปรัชญาอันเลิศตามคติของลัทธิสโตอิส จักรพรรดิพระองค์นั้นคือ มาคุสออเรริยุส น่าเสียดายว่าพระพุทธศาสนาที่แพร่หลายเข้าไปในทวีปยุโรปและแอฟริกา มิได้ตั้งสังฆมณฑลไว้เป็นหลักแหล่งมั่นคง เมื่อปราศจากคณะสงฆ์สืบสายธำรงไว้ลำพังความคิดทางพุทธศาสนา ซึ่งแพร่หลายอยู่ จึงถูกพวกนักปราชญ์กรีกและโรมันเอาไปดัดแปลงเป็นปรัชญาของเขาเอง พระพุทธศาสนาจึงไม่ปรากฏในโลกตะวันตก ถ้าหากมีสังฆมณฑลดำรงสืบสายไว้ไซ ป่านชนี้โลกทั้งโลกคงนับถือพุทธศาสนาหมด และดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่อัศจรรย์เลยว่าเหตุไรศาสตราจารย์ริชเดวิดจึงสันนิษฐานตามรูปแห่งนิรุกติศาสตร์ว่า คำว่า God ซึ่งเป็นคำเรียกพระเจ้าในคริสตศาสนา เลื่อนมาจากศัพท์ว่าเคาตมะ หรือโคตมะซึ่งเป็นพระนามของพระพุทธองค์ ที่พวกพราหมณ์ร้องเรียก และคำว่าอัลลา หรืออัลเลาะห์ ซึ่งเป็นคำเรียกพระเจ้าในศาสนาอิสลามเลื่อนมาจากศัพท์ว่าอรหันต์นั่นเอง